ลงเงา
เสียงผู้สาวน้อย
สุดงา
น้องฮักแพงพี่น้องคะสาวน้อยคนนี้
เอา
มากับแม่มาสมัคร
อ้าย
หลังเวทีบอสโจกำลังสัมภาษณ์อยู่พี่น้องคะ
ถ่ายรูปหวานแหววน้อง
น้องมีไอดอลก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะน้องอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลน้องบอกว่าน้องติดตามน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่ช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งมาออดิชั่นแรกๆเลยพี่น้องคะแสงตะวันจ้าเสียงคำร้องคำกลอนที่น้องออกหน้าเวทีหน่วยการน้องถือว่าสุดยอดพี่น้องคะเฮาก็ลุ้นกันนะคะว่าบอสโจเพิ่นสิว่าจั่งใดเพิ่นจะสนับสนุนเพิ่นจะรับเขามาอยู่ในวงบ่เพิ่นจะดันสาวน้อยผู้นี้บ่เฮาก็รอลุ้นเด้อค่ะแต่ว่าในใจ เอฟ ซี ผู้นี้บอกเลยว่าน้องอุ๋งอิ๋งยืนหนึ่งอยู่ในใจข่อยพี่น้องค่ะบ่มีผู้ใดแทนที่น้องอุ๋งอิ๋งได้แม่สมศรีเป็น เอฟ ซี บ้านๆผู้หนึ่งที่สนับสนุนน้องอุ๋งอิ๋งชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งติดตามเบิ่งคลิปให้น้องในในช่องทางของสาวน้อยเพชรแพงเป็นหลักบอสโจเป็นหลักและพ่อเอกแม่หน่อยที่เพิ่นได้อัพวิดีโออีหยังก็ตามแต่เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งแม่สมศรีรับชมให้ด้วยการที่ไม่กดข้ามโฆษณาเพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เฮาจะ support มื้อนี้บ่เว้าบ่ได้ก็คือสาวน้อยมีชื่อว่าน้องฮักแพงดาวรุ่งพุ่งใหม่ไฟแรงหรือเปล่าเราไม่รู้รอการกัดเกลารอการสนับสนุนจากบอสใหญ่ใจสปอร์ตเฮากะถาเบิ่งว่าอนาคตของสาวน้อยฮักแพงคนนี้สิมาในรูปแบบใดแต่คำกรที่น้องบทกรที่น้องได้ร้องได้ล่ำหน้าเวทีบอกเลยว่าเสียงดีบ่แพ้ผู้ใดก็ตามแต่พี่น้องคะเฮากะลุ้นกันต่อไปค่ะว่าเพิ่นสิเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยบ่หรือว่าสิไปอยู่นำวงอื่นหรือว่าอีหยังจังใดเฮาบ่ฮู้ค่ะพี่น้องคะเราได้แต่ชื่นชมและได้แต่ support ถ้าเขามาอยู่ในสาวน้อยเฮาก็ดีใจเพราะว่าตอนนี้น้องได้น้องบอกเลยว่าหน่วยการน้องถือว่าดีค่ะพี่น้องคะรูปรูปลักษณ์รูปร่างหน้าตาน้องก็สมวัยน่าฮักแบบบ้านๆและอีกอย่างน้องกำลังดัดฟันพร้อมเด้อค่ะพี่น้องคะมื้อนี้มากับคุณแม่เลยผมยาวสลวยมาเลยใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนขามาจักหน่อยขึ้นเวทีในช่วง check sound สองผลงานเพลงได้ขับร้องอยู่หน้าเวทีน้องกล้าแสดงออกน้องบ่ได้ตื่นคนน้องบ่ได้ตื่นไมค์และแม่สมศรีจะเว้าบ่ได้ก็คือขอส่งกำลังใจให้ให้รถที่ขนระบบเครื่องเสียงที่ขนระบบไฟเห็นว่าเกิดอุบัติเหตุพี่น้องคะบ่เว้าบ่ได้บ่เว้าบ่ได้ค่ะพี่น้องคะจังใดก็ตามแต่ก็ขอให้บอสแก้ไขปัญหา อ่าที่เกิดขึ้นปัญหาที่อยู่ในวงในตอนนี้ FC ผู้นี้ถึงอยู่ในต่างแดนก็ยังติดตามข่าวสาร ติดตามข่าวข่าวว่าอีหยังเกิดขึ้นในวงแน่เด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ นั่นแหละค่ะ แม่สมศรีเว้ามาถึงนาทีนี้แล้วเฮาก็ลุ้นกันต่อไปว่า สาวน้อยฮักแพงที่มาออดิชั่นที่มาสมัครกับแม่อยู่หลังฮ้านน้องจะมีสิทธิ์ลุ้นเข้ามาร่วมแจมกับน้องอุ๋งอิ๋งบ่เพราะว่าน้องมีอีหลาน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรแพงนี่ล่ะ เป็นไอดอลที่อยู่ในใจเลยน้องลำน้องฟ้อนน้องอ่าขับร้องออกมาถือว่าหน่วยก้านน้องดีครบทุกอย่าง FC ผู้นี้ก็ยังลุ้นติดตามอยู่ค่ะ พี่น้องคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เขามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีเว้าผิดเว้าถูกก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ FC บ้านๆผู้นี้ก็ยังคอยสนับสนุน ยังคอยติดตามและเป็นกำลังใจให้ทีมงาน หัวใจเพชรคือเก่าเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ